โหเอาอะทุกคนพี่บ๊วยไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้ง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้งนะคะ กลับมาเจอกับแป้งแล้วก็ค่าย Megagame อีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะอยู่เราจะมาเล่นเกม Fortune OX นั่นเองนะคะทุกคน ของค่าย พี จี เช่นเดิมนะคะ เพราะว่าเราคงไม่ไปไหนจากค่ายนี้แล้วนะคะ วันนี้เรามากับยอดที่เบามากเบาหวิวเลยนะคะ เพราะว่าช่วงกลางเดือนแล้วมันก็จะบางๆหน่อยนะทุกคน วันนี้เรามากับยอด สามพัน นะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่ สามสิบ ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ตัวเกมตัวนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็คือเอ่อไม่มี อ่าฟรีเกมนะคะทุกคนเป็นการหมุนให้มันติดวายนะคะทุกคนแค่นั้นเองนะจ๊ะไม่มีอะไรยาก อันนี้หมุนจนกว่าเราจะได้นะทุกคน นี่ไปแล้วหนึ่ง ห้าร้อยสี่สิบไปก่อนนะทุกคนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแป้งมีคลิปแรกนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นเกมค่ายเดียวกันกับแป้งเดี๋ยวแป้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ทุกคนสมัครฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายมีแอดมินคอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ ทางแอดมินเนี่ยจะมีลิงก์นะคะ ทุกคนสามารถกดเข้าไปลองทดลองเล่นก่อนได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยยังไม่ต้องฝากเข้ามาก่อนนะ เออจะบอกว่าค่ายนี้เนี่ยใจดีสุดๆไปเลยนะคะ อื้อหือเงียบมาก เอาว่ะติดปะ โอ้โห ไม่ติดตายเลยเยเคเบาเชีย <laughs> ไม่กะเข้าให้หน่อยหรอถามจริง เอาดีๆเออ ถ้าตัว วาย เข้าเนี่ยมันเหมือนเป็นการเก็บสะสม วาย ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาลุ้นอีกทีว่ามันจะติดหรือไม่ติดอย่างนี้นะทุกคน ธรรมดา เราต้องใช้ทักษะนิดนึงนะ เอา ห้าสิบแล้วนะคะ ปรับมาที่ห้าสิบแล้วก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะทุกคน เฮ้ย ต้องติดแล้วแหละช็อตนี้ เออเฮ้อ เอาดิ มา เข้าหน่อย อื้อหือ ขอตัวแพงหน่อย สวย มา เต็มแถว เต็มไม่เต็ม โอ้โห เอาดิครับยายขี้ เสียดายค่ะเด็กตัวเดียวให้ตายเหรอพระเจ้า อื้อหือ อย่างแน่นมาอย่างแน่นทุกคน สี่พันห้า เสียดายค่ะอีกตัวเดียว ถ้าตัวเดียวเต็มหน้ากระดานนี่มีกรีดนะทุกคน นี่ขนาดเราหมุนที่ห้าสิบนะ เรายังได้ที่สี่พันห้า โอ้โห แน่นอนจริง ขอปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก่อนเลยแล้วกันนะคะ เพราะความโลภไม่เคยเข้าใครออกใครนะทุกคน มันธรรมดาค่ะ
六六六
ปรับปุ๊บ เงียบปับ <laughs> ล้อหลอกนี่นะ อืม สวยมาก โอ้ยที่ช็อตนี้พันสองอ่ะ เอาอ่ะ อย่างแพง ตัว ตัว ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดนะทุกคน
牛财旺盛。
อืม หกร้อยพอดี โอ้โห เกินคาดแล้วนะ ณ จุดๆนี้ เพราะว่าเรามากับงบที่ สามพัน นะคะ ขอปรับลงหน่อยนั่น อ่ะ กลับมาที่ ห้าสิบ เหมือนเดิมนะคะ เกิดการลังเลเล็กน้อยถึงปานกลาง อื้อหือ ตัวประทัดนี่จ่ายเบาสุดนะทุกคน
牛进百倍。
อื้อหือ ช็อตนี้ ห้าร้อยไปอีก อย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมค่ายเดียวกันกับแป้งเนี่ย แป้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ทุกคนสมัครฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อ ติดปะ อื้อหือ ไม่ติด ตาย ขอติดอีกสักรอบดีวะ
六六六！
ไม่มาเลยนะ ณ จุดๆนี้ แต่ถือว่าเรายังได้กำไรอยู่นะคะทุกคน ใช้ได้ ห้านาทีนะคะ ได้มา สี่พัน ก็โอเคแล้วนะทุกคน ใช้เวลาแค่ ห้านาทีนะ
秀了！
ถือว่าวันนี้มาลองเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามางบที่เบามาก
赞！
เอาว่ะ เขากะจะไม่มาจริงๆว่ะ เขาให้เราช็อตเดียวช็อตตะกี้จริงๆว่ะทุกคน อืม เดี๋ยวขออนุญาตปัดเศษนิดนึง โอเค ทุกคน เรามากับงบ สามพัน วันนี้เราได้กลับไป เจ็ดพัน นะคะทุกคน ถือว่าใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ